สวัสดีค่ะพบกับผิงจากช่อง Couple Travel แล้วนะคะ และตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ โอ้ยหนาว ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดพระใหญ่ Big Buddha กันนะคะ ทางเข้าป้ายแบบโอ้โหแทบจะไม่เห็นอยู่แล้วค่ะ เอา อ่าเราน่าจะเข้าทางที่มันเป็นแบบ <laughs> ไม่ใช่ทางหลักหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เอามันมีทางที่ดูเป็นทางหลักมากกว่านั้น ตายละ น่าจะใช่ละค่ะ รถตู้คันเมื่อกี้ คันข้างหน้าเมื่อกี้เขาตามตามตูดมา พอตอนเนี้ย เข้ามาทางหลัก <laughs> แซงเราไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนกันค่ะ วันนี้เป็นวันอ่าพฤหัสแต่ นักท่องเที่ยวก็เยอะมากเลย มีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ สวัสดีค่ะ สอบถามเลยค่ะ แถวนี้บินโดรนได้ไหมคะ อ๋อได้เนาะ ขอบคุณมากค่ะ บินโดรนได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะบินโดรน <laughs> วิวดีมากเลยอะ ด้านหลังเป็นพระและด้านหน้าคือทะเล โอ้ย ยังไงดีเนี่ย ไม่อยากกลับบ้านแล้วเนี่ย <laughs> ฝนก็เหมือนจะตก ก่อนที่จะไม่ได้บินโดรน เราขอบินโดรนก่อนแล้วกันค่ะ ฝนไล่ ฝนไล่แล้ว หลังจากฝนตกนะคะ ดูสิ หมอกนะคะ หมอกปกคลุมเมื่อกี้ที่เราเห็นเป็นทะเลตรงนี้นะคะ เพียงแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นหมอก เรียบร้อยไปแล้วค่ะ ทะเลหมอกค่ะ ข้างหลังเราเป็นทะเลหมอกไปแล้ว ฝนอะเม็ดฝนไม่ค่อยลงแล้ว เป็นฟอกกี้ ปล่อยๆนะคะ แต่หมอกคือเนื่องจากเขาอยู่บนดอยอะ เขาอยู่บนดอย เขาอยู่บนภูเขาเลยนะ อากาศเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็บินโดรนตอนนี้ก็ไม่เห็นอะไรนะคะ เห็นเนาะ ที่แรกเราก็ลุ้นว่าเขาจะให้บินโดรนไหม ไปขอเขา เออ เขาได้ เขาให้ปุ๊บ อนุญาตปุ๊บก็เราก็ดีใจนะคะ กำลังแงะออกมา จะบินเท่านั้นแหละ อ่ะ เดี๋ยวรอดูอีกสักนิด ตอนนี้เราขึ้นไปไหว้ ไปนมัสการ อ่า พระ พระพุทธมิ่งมงคลก่อนนะคะ
وبعد كده كل الأربعة دول بقوا كهنة. كل واحد من الأربعة دول دعا ناس تقريبا خمسة.
ตัดสินใจแล้วค่ะ คงจะต้องไปที่อื่นต่อแล้วค่ะ ฝนไม่หยุด ไม่หยุดง่ายๆเลย ที่แรกอะผิงรอจะถ่ายโดรน คือยังไงก็จะอยากจะมาถ่ายโดรนที่นี่ให้ได้เลยค่ะ แต่ถ้ารอต่อไปอะมันก็เสียเวลา ดูแล้วฟ้าไม่น่าเปิดแล้วคือมันมีลมตลอด บินไม่น่าจะได้ ไปดีกว่าค่ะ ไม่งั้นวันนี้ก็จะได้อยู่แต่แค่ที่เนี้ย เสียอารมณ์ถึงแล้ว โอ้โห ที่ภูเก็ตเนี่ยขับรถยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นดอยเยอะ ถ้าใครจะมาขี่แว้นๆอย่างเงี้ยก็ <laughs> ขับรถกันดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ที่นี่จะเป็น self service นะครับ คุณลูกค้าดูเมนูตรงนี้ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ทางร้านจะให้เป็นตัวสัญญาณเรียกไปนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือข้าวแกงไตปลา มาพร้อมกับอะไรนะ ปลากระพงทอด อืมนี่ทุกคนคะ ตอนนี้ผิงก็อยู่ที่เสื้อพื้นม้อนใบคาเฟ่ค่ะ ใกล้ๆหาดกะตะนะคะ อืม ที่นี่บรรยากาศดีมาก คือเป็นสไตล์ที่ผิงชอบเลยค่ะ คือมันจะชิลๆ มีโซนที่ให้นั่งพื้น indoor outdoor คือเลือกเอาเลยอ่ะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ลมไม่แรงอ่ะ ที่นั่งเยอะมาก ข้างล่างนี่สามารถนั่งได้แล้วมันจะได้ชมแบบวิวทะเลแบบติดติดติดขอบทะเลอย่างนี้เลยอ่ะ เออ จริงๆผิงอยากมานั่งชิลๆอยู่ข้างล่างไง แต่ว่าเมื่อกี้มัน ฝนตกแล้วก็ลมแรงนะคะ เขาบอกว่ากลัวเรื่อง กิ่งไม้จะหล่นใส่หัวลูกค้าก็เลยไม่ค่อยอยากให้มานั่งข้างล่างอย่างนี้ เอ้ยพิงดูในเพจเขานะคะ เหมือนเขาจะมีปาร์ตี้ทุกวัน อืม เสาร์มั้งนะ เหมือนเขาจะมีปาร์ตี้ทุกวันเสาร์อะ เดี๋ยวจะเลื่อน flight เครื่องบินจริงเลย กลับวันเสาร์นี่พลาดละ อะไรก็พลาด ส่วนใหญ่แล้ว beach beach club ที่ทะเลเนี่ย ที่ที่ชายหาดเนี่ยต่างๆนะคะ ที่ patong กะตะกะลนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีไอ้ ปาร์ตี้ คืนวันเสาร์ที่นี่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเลย กลับวันเสาร์เลยค่ะพลาดหลายหลายอย่างหลายงานนะคะ ถนนคนเดินในเมืองก็ไม่ต้องได้ไปแล้วเขามีวันอาทิตย์ ฝนไม่ตกแล้วฝนหยุดตกแล้ว แต่ฟ้ายังไม่เปิด แดดยังไม่มี ตอนนี้สามโมงกว่าๆละ ถ้ามีก็จะขอขอบพระคุณนะคะ เอ่อเทพยดาต่างๆ แต่ถ้าไม่มีไม่ ฝนไม่ตกก็โอเคละ อยากจะไปเดินเล่นตรงหาดแถวนั้นจังเลยอ่ะ หาดกะตะนะคะ ตรงนั้น เนี่ยเพื่อนๆใครชอบเล่นเซิร์ฟนะคะ ตรงนั้นเลยค่ะ จะเห็นมี เตียงผ้าใบนอนนั่นนะคะ แล้วก็ อะไรอะ ร้านเช่าเซิร์ฟสอนเซิร์ฟนะคะ อยู่ตรงนี้เยอะมากเลย เพราะว่าดูคลื่นค่ะ โอ้โหคลื่นแบบนี้คนชอบเล่นเซิร์ฟเนี่ย เห็นแล้วคือต้องแบบ คันไม้คันมือคันฝ่าเท้านะคะ อยากจะเล่นเซิร์ฟแน่ๆ โอ้ดูสิดูคลื่น โอ้ย ลาจากคาเฟ่เสื่อพื้นหมอนใบด้วยวิวนี้ค่ะ โอ้ สุดท้ายก็มาจบที่ หาดกะตะจริงๆ ไม่รู้จะไปไหน เวลามันเหลือแบบ มันไม่ไม่รู้จะพอไปที่ไหนได้อีกอะค่ะ คนมาเล่นเซิร์ฟเต็มเลย โอ้ เท่ๆเท่ๆก็ไม่มีอะไรละค่ะวันนี้ก็คือ ตอนเย็นเหลือเวลาอีกนิดนึงก็คงจะ เรียกว่านั่งชิลๆหรือว่านั่งโง่ๆริมทะเลก็ได้ค่ะ แต่ว่าอาบแดดก็ไม่ใช่แดดไม่มีอีก ตอนนี้ผิงก็อยู่ที่ลากูน่าบีชค่ะ โอ้วันนี้แดดแบบ อืมอืม แดดแรงมากเลยค่ะ โอ้ อากาศนี่คือแบบเดาไม่ได้เลยจริงๆนะคะ คือตอนเช้าฝนตกหนักมากเลยอะถอดใจแล้วว่าแบบวันนี้ไม่ได้เที่ยวแน่นอน แต่สุดท้ายค่ะ ดู ดูแดด โอ้ยฟินเวอร์ อ่าเดี๋ยวเราหาที่นั่งกัน แถวนี้น่าจะดีค่ะ ขับรถจาก patong มาไกลมากแม่ แต่คุ้มค่านะคะ ดูสิ แดดก็ออกโอ้ยทะเลก็สวย น้ำนี่แบบสีฟ้าสีเขียวเชียว เดี๋ยวถึงจะขับไปที่อ่าบานาน่าบีชด้วยนะคะ เห็นเขารีวิวฝรั่งชอบรีวิวว่าแบบสวยชอบไปกัน เดี๋ยวเราจะลองขับรถไปดู สวยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ตอนนี้ขอดื่มด่ำที่ลากูน่าบีชสักครู่นะคะ ถึงแล้ว น่าจะใช่ เดี๋ยวเดินลงไปดูค่ะ แล้วก็ทางลงก็ อืม นิดนึงนะ ใครเอารองเท้าแตะมาก็แบบระวังขาดด้วยล่ะ อืม อืม ดีอ่ะ ดีดีดี เป็นหาดเล็กๆเงียบๆนะคะ มีร้านค้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ร้านค้าก็จะมีแต่ชาวต่างชาติ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั้งน่ะ ถ้าแดดอย่างเงี้ยตั้งแต่หลายวันก่อนอ่ะเราจะได้เที่ยวเยอะแล้วก็จะมีภาพสวยๆแบบมีเวลาในการอยู่แต่ละที่เยอะ แต่พอแบบฝนมันตกใช่ไหมคะ แทนที่เราอ่ะจะได้ แบบอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะทยอยไปอยู่แต่ละหาดแต่ละหาด เฮ้ย กลายเป็นต้องมาเก็บอีวันที่มันแดดเปรี้ยงๆอย่างเงี้ยเหนื่อย ขับรถไกล บ่นไปงั้นละค่ะ <laughs> happy ยังไงก็ happy ที่ได้มาเที่ยวจะแดดจะฝนก็ ตามนั้นเนาะต้องทำใจมาเที่ยวทะเลหน้าพายุ ตอนนี้นักท่องเที่ยวอ่ะเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างต่างชาติเนี่ยเขาก็ลงเล่นน้ำอะไรกันเวลาเนี่ยเนาะตอนนี้ประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งเนี่ยนะคะ enjoy กับการเล่นน้ำแล้วก็อาบแดดมากเลยโอ้หาดนี้ไม่มีคนไทยเลย ไปค่ะเดี๋ยวผิงอ่ะ มีเรื่องต้องลุ้นอีกละคือตอนเนี้ย นึกว่ามันไม่รู้มันจะไกลไม่ไกลนะก็ไม่ได้ประเมินมาตอนขามาก็รีบน้ำมันเหลือสองขีด จะถึงปั๊มไหมเนี่ย มีแต่ป่าด้วย เดี๋ยวมาลุ้นเอาใจช่วยกันค่ะแล้วก็เติมน้ำมันเสร็จจะกลับเข้าไป patong แล้วค่ะจะไปหาเพื่อนมุกซะหน่อย แดดดีๆอย่างเงี้ยไปคูโด ฟินเลยเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรนั่งกินชิลๆที่คูโดนะคะไป อื้อหือ มาได้ตั้งใจเด้อ
Mm. Work is almost over, summer's getting closer, closer, closer. No time to be sober, sunshine on my shoulders, shoulders, shoulders. I'm alive and breathing, living my best life. Love is on my mind and it's making me high. I'm staying in this moment, though it's hard sometimes, but I work it out every once in a while. I feel the love, I feel it growing every day. I feel the love, I feel the love.
อีฝนนี่ก็ขอให้ได้ตกแล้ว แดดก็ออก
Love, love, love. I feel the love. I feel the love. I feel the love.
ไทยแลนด์ คนไทยค่ะพี่ <laughs> เดินเล่นก่อนนะคะเพราะว่า กลัวฝนตกอ่ะ <laughs> ดู patong นี่ก็จะเป็นแบบหาดที่คนเยอะนะคะแล้วก็มีพวกกิจกรรม activity แบบพวกเจ็ตสกี เขาเรียกอะไรนะพาพาราอะไรวะ parasailing อะไรพวกนี้เยอะ เนี่ย มีเตียงชายหาดให้ นอนอาบแดดกันแบบชิลๆไปเลยค่ะ ก็เมื่อกี้อะตอนที่เราแบบขี่มอเตอร์ไซค์แว้นๆอะ แดดยังแบบ โอ้โห แผดเผาซะเหลือเกิน เห็นเห็นไหม ไหล พอจะมาตั้งใจจะมาอาบแดดอะจะทาครีมจะอาบแดดจริงๆจังๆละอะเป็นงี้ อันนี้นะคะ เออไปชอบเป็นอย่างเงี้ย ลงน้ำซะหน่อยเว้ย น้ำทะเล ทะเล patong ยังไม่ได้โดนนะคะ โอ้ ว้าว ขึ้นจ๋ามาเลย ซัดผิงเลยจ้า วู้ฮู้ มาเลยขึ้น มา โอ้ ปิว อุ้ยอันนี้ก็น่าเล่นเนาะ อุ้ยดูดูดู วายอยู่ข้างบนจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ my god เอ้ย เออ <laughs> คือผิงส่วนใหญ่นะจะเห็นแบบคนที่เขามาเที่ยวทะเลแบบคนไทยอ่ะคนไทยที่มาเที่ยวทะเลเขาจะแบบสวยงามเนาะผมเป็นลอนอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ดูสภาพตัวเองนะ มาเที่ยวทะเลไม่เคยได้สวยกับเขาเลย ก็จะอะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างเงี้ย เน้นความมัน ไกลมากไกลมาก ว้าว อืม โหดมากครับ เพื่อนๆคิดยังไงกับการใส่ชุดบิกินี่มาเที่ยวทะเลบ้างคะ ยังไงลองคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าใครเห็นว่าเออก็ก็ใส่ไปสิหรือว่า มันไม่ควรใส่อะไรเป็นอะไรที่โป๊เปลือยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบถ้าผู้ชายแบบมีแฟนอย่างเงี้ยจะอนุญาตให้แฟนใส่บิกินี่มาเที่ยวทะเลหรือเปล่าลองคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ น้องจะโดนกิน <laughs> อยู่ดีๆเดินไปเดินมาผิงก็อยากกินอาหารทะเลขึ้นมาอย่างนั้นค่ะเลยเดินเข้าร้านภูเก็ตซีเอ้ยไม่ใช่ patong อะไรวะ patong ซีฟู้ดค่ะแล้วก็ดูสิ ในปลาหมึกยำปลาหมึกมาหนึ่ง แล้วก็เนี่ย กุ้งซอสมะขามอีกแล้วค่ะ ของโปรดอ่ะอยากกินกุ้งซอสมะขาม ปั๊ม อืม อืมแซ่บ กุ้งซอสมะขามคือดี ยำปลาหมึกแซ่บ โอ้ย อืม อันนี้เขาขายเป็นขีดนะคะ สั่งขั้นต่ำสามขีดอ้าวดูเราก็ต้องสั่งสามขีดอะเนาะอยากกินเหลือก็ห่อ อืม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวของผิงในวันที่สามและวันที่สี่ค่ะ ผิงยังเหลือเวลาวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะก่อนที่จะเดินทางไปสนามบินค่ะ ติดตามชมกันใน อี พี หน้าดูนะคะว่าผิงจะไปเที่ยวที่ไหนและจะไปเจออะไรบ้างค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด อี พี ถัดไปของผิงค่ะและหากใครมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะคะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ บ๊าย